ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งพานุวัฒน์นะครับ ถ้าหลายคนได้ติดตาม vlog ของผมนะครับที่ลงไปก่อนหน้านั้นนะครับนั่นก็คือคลิปนี้ผมได้ไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้มาครับทุกคน leio โคตรแย้ยักษ์นะครับเป็นสัตว์ประหลาดแย้ยักษ์สัญชาติไทยและฝีมือของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออตอนนี้เขาได้ปล่อยตัว trailer ออกมาแล้วนะครับแต่แต่นะก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นทั้ง trailer ทั้ง teaser นะครับที่อยู่ใน YouTube ตอนนี้ล้านวิวกว่าแล้วนะจะสิบล้านวิวแล้วนะตัว trailer ตัวนั้นแต่เขาบอกว่าตัว trailer ตัวนั้นนะครับไม่ใช่ตัวที่เราจะได้รับชมในโรงภาพยนตร์นะเพราะว่าตัวนั้นนะยังต้องปรับแก้อีกหลายแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะคือมีรายละเอียดยิบย่อยที่เขาแบบว่าปรับอยู่ตลอดเวลานะครับจนวันนี้ทุกคนเขาได้ปรับแก้ไข CG ความละเอียดต่างๆนานาเนี่ยของตัวสัตว์ประหลาดแย้ยักษ์เนี่ยรวมถึงภาพยนตร์ทั้งเรื่องเนี่ยนะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วเพราะนั้นผมก็เลยอยากจะดูไปพร้อมๆกันทุกคนไปเลยไหมพวกเราก่อนอื่นอยากจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับถูกจัดอยู่ในหมวดแอคชั่นแฟนตาซีนะเออแล้ว CG ทั้งเรื่องนะ CG ทั้งเรื่องนะอย่าทำให้ผิดหวังนะ <laughs> ไป
เจ้าถิ่นอย่างพี่อะไม่กลัวบ้างเหรอไอ้ที่ชาวบ้านเขาบอกกันว่าไอ้ทุ่งตะวันแยงแห่งเนี้ยเจ้าที่แรงนะพี่
อุ้ยภาพสวยขึ้นจริงว่ะ โอ้ยนายห้อยนายห้อย อุ้ยอุ้ยภาพภาพสวยขึ้นจริงว่ะแบบจริงจังเลยทุกคน เฮ้ย รถวิ่งไอ้อ้อ เนรมิตหนังฟิล์มจำกัด
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่สนใจเข้าร่วม Challenge คืนความชุ่มชื้นให้ทุ่งตะวันแยงค่ะเราจะมอบเงินรางวัล
ทุ่งตะวันแยงนะฮะ
หนึ่งล้านบาท ให้กับทีมที่หาน้ำบาดาลเจอทีมแรกทีมเดียวเท่านั้น
นางเอกของเรานะครับพี่ฟาง แล้วก็คุณกอล์ฟพิชยะ เป็นพระเอกของเรื่อง เตรียมนับถอยหลัง แล้วมี เฮ้ยเอาเรื่อง
นี่มันแผนที่ตาน้ำของปู่วุฒินี่ มึงเคยมาป่าวะโยแต่ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีถ้ำแบบนี้อยู่ด้วยอ่ะ
โอ้ภาพสวยขึ้นจริง อันนี้อันนี้อันนี้ชื่นชมเลยภาพสวยขึ้นจริงมากมากมาก
ดินตรงเนี้ยแม่งชินคนเดียวว่ะ
แสดงว่าอีหลังกำแพงเนี่ย
เอาจีน่า
มันมีเงินล้านอยู่เหรอวะพี่
เหมือนเห็นอะไรแวบๆว่ะ คงจะเป็นค้างคาวมั้ง
เฮ้ยเหี้ยโดนโดนข้ามหัวไปแล้ว อย่าคิดสู้
ผมเคยดูหนังฝรั่งอยู่บนที่สูงปลอดภัยครับ
โอ้โห โอ้โหเชี่ย โอ้ยบินได้ด้วย
โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ ถ้ามีสัญญาณจะเรียกไปหาลองกองแม่งเลยเหี้ย
เฮ้ยเชี่ยแล้วเชี่ย นอนหลับอยู่ข้างหลัง โอ้โห จาก ซี จี ชั้นนำของประเทศไทย อันนี้ถ่ายอยู่ในถ้ำของจริงด้วยนะทุกคน leio โคตรแย้ยักษ์ เออ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ก่อนอื่นนะครับ ปรบมือชื่นชมก่อน นี่คืองาน ซี จี ของคนไทยนะครับ ส่วนตัวผมต้องการที่จะสนับสนุนฝีมือของคนไทยอยู่แล้วนะ เราอยากจะให้วงการหนังไทย วงการภาพยนตร์ไทยเนี่ยเติบโตไปอีกเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมนี้นะ เพราะว่าอย่างเราอ่ะ เราเป็นผู้บริโภคทุกคน นึกภาพใช่ป่ะ เราก็อยากจะรับชมสิ่งดีๆ เราก็อยากจะได้เห็นอะไรที่มันแบบว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศนะ แล้วคุณคิดดูถ้าถ้ามันเติบโตมันประสบความสำเร็จแม่งไปได้ไกลมาก แล้วเราจะได้รับอะไรใหม่ๆ แล้วมันจะพัฒนาขึ้นไปอีกเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งทุนสร้างหนามากขึ้น โอกาสก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น หนังบ้านเราอ่ะก็จะดีมากขึ้นมากขึ้นไปอีก ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำออกมาได้ดี ได้ดีมากกว่าตอนที่ผมชมที่ลานลานพารากอนตรงนั้น ให้ดูตั้งแต่ภาพแรกเลย เชี่ยภาพมันสวยขึ้นมากมากๆ ชื่นชม ฝีมือคนไทย ฝีมือคนไทยเลยอะคนไทยทำทั้งหมดเลยนะ และทุนสร้างเรื่องนี้นะครับทุกคน ห้าสิบ ล้านนะครับ ห้าสิบ ล้าน น่าสนับสนุนนะ น่าสนับสนุนนะ ถ้าเทียบกับสเกลของหนังระดับฮอลลีวูดระดับแบบ ซี จี เรื่องอื่นๆของต่างประเทศเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้ เพราะของเขาหลักพันล้านหลัก สองพัน ล้าน แต่ ห้าสิบ ล้านทำได้ขนาดเนี้ย เชี่ยนี่นี่คุณภาพนะทำได้คุณภาพที่ดีในปริมาณที่อยู่ในงบที่แบบห้าสิบล้านนะแล้วคุณคิดดูถ้าสมมติว่าหนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จมากๆแล้วได้ทุนสร้างที่แบบถึงหลักร้อยล้านหลักพันล้านอะไม่จะสเกลใหญ่ขนาดไหนแล้วอลังการขนาดไหนเดี๋ยวเข้าโรงภาพยนตร์เดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวให้กับทุกคนฟังเพราะนั้นใครที่ตั้งใจจะไปดูเหมือนกันกับผมนะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันแล้วก็มาพูดถึงความรู้สึกหลังดูกันอ่ะมาดูที่งานภาพทุกคนภาพดี ภาพดีแสงดีขึ้นเยอะมากเนี่ยความฝุ่นมันเนียนมากขึ้นนะเว้ยเนียนมากขึ้นเยอะมากความฝุ่นต่างๆเนี่ย ดูมือหลายคนน่าจะเคยได้เห็นการถ่ายทำภาพยนตร์แนวแนว ซี จี เนาะเขาจะเล่นกับอากาศธาตุเล่นกับความว่างเปล่าเพราะนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายทุกคนมันไม่ง่ายนอกจากบทต้องถึงแล้วนะครับนักแสดงต้องเก่งด้วยคุณต้องเล่นกับไม้ขีดสักไม้หนึ่งอะฝ่าย prop เขาสร้างขึ้นมาแล้วก็ปั้นปั้นปั้นให้มันเป็นหัวของแย้แล้วคุณก็ต้องรู้สึกให้ได้ว่าคิดให้ได้ว่าแล้วเห็นภาพให้ได้ว่าไอ้ตัวนี้มันกำลังมีชีวิตอยู่แล้วมันจ้องจะแดกมันอยู่ตอนเนี้ยทุกคนดูว่าว่ามันไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยบทดีอย่างเดียวไม่พอนักแสดงต้องเล่นถึงด้วยแล้วรีวิวจากต่างชาติคือเรื่องนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอ่ะอันนี้เป็นมุมของต่างชาติที่เขาได้ดูก่อนเรานะครับหรือว่าทีมผลิตที่เขาได้ดูก่อนเราอ่ะเขาบอกเรื่องนี้ประสบความสำเร็จเราก็คาดหวังแล้วนะแต่ผมพูดในฐานะผู้บริโภคนะครับที่เราได้เห็นงานก่อนหน้านี้มือไม่ใช่แบบนี้นะมันจะแบบลอยๆกว่านี้แล้วนี่คือละเอียดความเงาความเกล็ดทุกอย่างเนี่ยเก็บเนียบมากขึ้นนะแล้วก็แบบสวยอะโอ้ อันนี้ผมชอบมากชอบส่วนตัวเลย เชื่อมันคุ้นรายละเอียดนี้มันไม่ง่ายอ่ะเหมือนไปถ่ายทำจากตัวแย้จริงๆมาเลยอ่ะดูดิอันนี้คือ ซี จี ที่ทำขึ้นมานะทุกคน เนี่ยความรายละเอียดลูกตาความเงาความเกล็ดต่างๆเนี่ยเชื่อ โอ้โห ห้าสิบล้านแต่คุณภาพอันนี้โอ้โหอันนี้ชื่นชมเลยเชี่ยอันนี้อันนี้เนียนนะอันนี้เนียนมากนะแล้วเกินงบมากๆนะ <laughs> เชี่ยไม่จะบอกนี่ไม่ใช่หนังทุนห้าสิบล้านนะผมว่าคือมันมันไปไกลกว่ามากมากนะทุกคนคือทุกคนดูดิ เฮีย ดูดิโอ้ my god เลือดอยู่ในปากต้องหยดไหนเนี่ยโอ้โหนี่เนียนมากเนียนมากเชี่ยแล้วแม่งบินได้ด้วยเนี่ย <laughs> ชิบหาย มึงครองโลกไปเถอะโอ้โหเนี่ยกินอิ่มแล้วก็มานอนอยู่หลังรถชื่นชมมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคนวันที่ ยี่สิบแปด นะวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์และไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับเนรมิตหนังฟิล์มเนี่ยเขาปล่อยภาพยนตร์แบบต่อเนื่องกันเลยนะจบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับวันที่ หนึ่ง กันยายนต่อเลย The World of Killing People นะครับเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับการฆาตกรรมเออยังไม่มีใครได้ดูตัวอย่างหรอกตัวผมเองก็ยังไม่ได้ดูตัวภาพยนตร์เกี่ยวกับการฆาตกรรมของประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีอยู่ไม่มากส่วนใหญ่เราก็จะเสพแนวๆเนี้ยกับต่างประเทศเพราะนั้นเนี่ยก็รอ รอเลยค่ายเนี้ยบอกเลยว่าเกินกว่าพวกเราจินตนาการไปเยอะมากคาดหวังคาดหวังนี่แล้วเขามีโปสเตอร์ด้วยผมจะให้ดูโปสเตอร์พี่แพนเค้กนะครับเป็นนักแสดงนำด้วยแล้วก็มีคุณฝนนะเออมีกันสมายแล้วก็นักแสดงอีกมากหน้าหลายตานะครับแล้วก็พี่หมีที่ไม่รู้ว่าคือใครนะแต่เป็นฆาตกรนะเอ๋ เอาวะเอาวะอ่ะรอติดตามชมกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันที่ ยี่สิบแปด นะครับในโรงภาพยนตร์นะขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ไปดูหนังกัน โคตรแย้ยักษ์ เฮ้ยเดี๋ยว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  ลืมลืมโชว์ลืมโชว์ ผมได้ตัวนี้มาด้วยจากที่งานน่ะเสื้อก็คือได้มาจากที่งานนะ ที่ผมไปหยิบถุงนี้มาเราก็ได้เสื้อมาแล้วก็ได้ตุ๊กตาแย้ น่ารักมากอุ๊ยว่าจะแกะไม่แกะแล้วกันเป็นมาสคอตใหม่เลยเป็นไอคอนใหม่เลยสัตว์ประหลาดไทยจะดังไกลไปต่างประเทศนะครับสนับสนุนผลงานคนไทย